เทน้ำร้อนปิดฝา
อ่ะใช่
คนฝรั่งตื่นเต้นกันมากเลย รสชาติที่ขายดีอาจารย์ปุ๋ยทายดิรสอะไร
ต้มยำกุ้ง
บางประเทศใช่ต้มยำกุ้ง
มาม่าหมูสับ
บางประเทศใช่หมูสับเราไป create need ก็คือยุโรปขายดีสุดคือ
ครับ ฮะ
ประเทศไทยไม่มีขาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Transform Now or Never ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะเป็นลูกค้านะครับของมาม่านะครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนพวกท่านได้ติดตามรับฟังคุณพจนาพเนียงเวทที่จะมาเล่าให้ฟังถึงการผลักดันแบรนด์ของไทยเข้าสู่แบรนด์ระดับโลกว่ามีที่ไปที่มาอย่างไร มีเคล็ดลับความสำเร็จอะไร แล้วก็แน่นอนฮะความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการมี business partner ที่ดีการพัฒนา Product ทั้งหมดนี้ไม่มีอยู่ในตำรา เดี๋ยวเรามาติดตามไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับครับพี่พจนา สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
แหมวันนี้ดีใจนะครับได้มาคุยกับคุณพจนาพเนียงเวทนะครับ หรือว่าพี่พจน์นะในรายการ
ค่ะ
Transform Now or Never นะครับ แล้วก็แน่นอนฮะผมเป็นแฟนคลับมาม่านะตั้งแต่เด็กๆนะฮะก็กินมาตลอดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็อยากจะเจาะลึกนิดนึงนะฮะว่าธุรกิจมาม่าที่ทำมานานมากเนี่ยอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทางบริษัทมาม่าเนี่ย
ค่ะ
transform นะไปตลาดต่างประเทศครับ
จุดเริ่มต้นก็หลายปีที่ผ่านมาน่าจะสัก 45 ปีประมาณนั้นนะคะ
ครับ
จุดเริ่มต้นก็คือมีคนที่เขามา refugee
Refugee ผู้อพยพ
คนอพยพมาอยู่ที่ศรีราชา แล้วเราก็เอามาม่าไปให้เขากินในค่าย
อ๋อศรีราชา ในค่าย
แล้วพอเขาเดินทางไปแต่ละประเทศกระจายไปไม่ว่าจะเป็นยุโรปสหรัฐออสเตรเลียเนี่ย
อ๋อ ครับ
พอเขากลับมาทำธุรกิจหรือ
เติบโต
เติบโตหลังจากเขาสามารถตั้งตัวได้เนี่ยเขาก็กลับมาตามหามาม่าอันนั้นคือจุดเริ่มต้น
ครับ
เราเรียกว่าเรา serve need เขา
อ๋อครับ
serve ความต้องการ serve need หลังจาก serve need เสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำ
ครับ
create need
อ๋อ create need
เราก็เลย move target group เราหรือย้าย target group เราจากคนเอเชียไปเป็นคนพื้นที่ในแต่ละประเทศ
ครับ อ่า
ค่ะอย่างในยุโรปในออสเตรเลียและในสหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับ ครับก็แปลว่าจริงๆจุดเริ่มต้นก็เกิดจากเหตุการณ์หนึ่งที่เราก็เรียกบริจาคก็ได้เอาของเอามาม่าของเราเนี่ยไปให้พอเขาแยกย้ายออกจากประเทศไทยแล้วไปต่างประเทศทั่วโลกเนาะก็เรียกว่าติดใจแล้วกันแล้วก็คิดถึงรสชาติคิดถึงมาม่าและขยายไปที่ต่างประเทศ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้น่าสนใจมากแล้วการที่จะไปต่างประเทศนี่ต้องมีความท้าทายหรือมีอะไรต้องปรับตัวไหมฮะในการที่เราเก่งเนาะในประเทศไทยคนไทยนะเราก็กินนะมาม่าหมูสับมาม่าต้มยำไปต่างประเทศมันมี
เออ อืม ค่ะ
challenge อะไรบ้างไหมครับพี่พศ
ค่ะ คือเริ่มต้นตอนแรกๆทำส่งออกไม่มีความยุ่งยากเลย
อ๋อ
สามารถเอาซองเหมือนในประเทศอะค่ะ
ครับ
ไปขายในต่างประเทศได้ก็แค่ติดสติกเกอร์
อืม
ให้เป็นภาษาตามที่ประเทศเราที่เราส่งไปแต่ตอนหลังๆตอนที่เอาไปอย่างที่บอกกันนะคะว่า
ครับ ครับ
ใช้ packaging ในประเทศแต่ประเด็นปัญหาคือคนอ่านไม่ออก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
มาม่าภาษาไทยอ่านไม่ออก
อ่า
เราเริ่มจากการเปลี่ยน packaging ตอนที่เริ่มเปลี่ยนเนี่ยที่บริษัทยังไม่รู้เลยเราไปเริ่มเปลี่ยนก่อนก็คือว่าเป็นโลโก้มาม่าเป็นภาษาไทย
อ๋อ
แล้วเราก็ภาษาอังกฤษไปห้อยอยู่ข้างล่าง
อ่ะจำได้มี
สัก 3-4 ปีเราก็สวิชเอาเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวใหญ่แล้วเป็นภาษาไทยตัวเล็กห้อยอยู่
ครับ เออไม่เคยสังเกตถ้าอย่างนั้นแปลว่าในเมืองไทยนี่มาม่ามอม้าสระอาตัวใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภาษาอังกฤษตัวเล็กมี
มีอยู่หลังซอง
โอ้ไม่เคย
ค่ะ แล้วตอนนั้นเผอิญว่ามีลูกค้ามาบอกว่ามาซื้อบะหมี่ DNDN แล้วบอกบะหมี่อะไร
สังเกต ครับ อืม
DNDN มาม่าเขาอ่านว่า DNDN
DNDN
DNDN เราก็เลยเปลี่ยนแบบนั้นนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งตัว
อ๋อ
packaging เราก็มีการเปลี่ยน
อ๋อครับ
อันที่สองคือตัว regulation ในแต่ละประเทศเมื่อก่อนสามารถเอาของในประเทศไทยไปขายได้เลย
ครับ
แต่ตอนนี้
อ่า
regulation ของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเลย
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มีการเปลี่ยน
ครับครับ
สูตรเพื่อให้เหมาะกับแต่ละประเทศ
โอ้แปลว่าการที่ออกไปต่างประเทศไม่ใช่แค่อะไรก็ตามที่ประสบความสำเร็จในไทยแล้วก็เอาไปขายต่างประเทศและขายได้ทันที
ค่ะ คือถ้าเป็นตัวสินค้าแบรนด์เนี่ยได้
อืม
แต่detail ของสินค้าในแต่ละประเทศเนี่ยมันมีกฎระเบียบที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ ไม่เหมือนกันแล้วการที่ออกนอกประเทศไทยนะผมคิดว่าพี่พจนาคงต้องเผชิญกับเรียกว่าคู่แข่งก็ได้ในพื้นที่แหมก็เรียกว่าต้องไปเจอกับเจ้าถิ่นซึ่งอาจจะมีความคุ้นเคยมากกว่าเราอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีกลยุทธ์ยังไงฮะในการทำให้มาม่ากลายเป็น
ค่ะ ค่ะอือฮึ ค่ะ
global brand
อันที่หนึ่งนะ ตอนแรก ๆ ไปขายเนี่ย
ครับ
ก็ขายว่ามาม่าก็ขายบะหมี่ แต่จำได้ว่ามีหนหนึ่งไปงานแสดงสินค้า
ครับ
แล้วก็เราอยู่ในบูธ มีลูกค้าเดินเข้ามา แล้วมาบอกว่า เอ้ย I จะซื้อบะหมี่อยู่ แต่เมื่อกี้ I เพิ่งไปบูธจีนมา ถ้าสินค้า you ขายแพงกว่าจีน I ไม่เอา
อ่าเจอแล้วอย่างนี้
เราก็มองหน้าลูกค้าแล้วก็บอกว่า
ครับ
เฮ้ย sorry นะ I ไม่ได้ขายบะหมี่ I ขาย Thai dish อาหารไทย
ไม่ได้ขายบะหมี่
ใช่ใช่เขาก็เลยลงมานั่งคุย
โอ้เป็นจุดเริ่มต้นแปลว่า
ค่ะ
position ของการ global brand ก็คือการใช้ความเป็นไทยการ
ตอนเริ่มต้นที่ไปอะค่ะ
ครับ
ก็เป็นความเป็นไทย
อ๋อ
อันนั้นสำหรับ serve need ใช่ไหมคะเพราะว่าคนที่ทานมาม่าก่อนหน้านี้กลุ่ม target group อาจจะเป็นคนเอเชีย
ครับครับ เออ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 ครับ อืม
ที่ย้ายจากถิ่นฐานเราเนี่ยเช่นยุโรปสหรัฐแล้วก็ออสเตรเลีย
ครับ ครับครับครับ
แต่ตอนหลังก็มีการปรับรสชาติ อย่างเช่นฝรั่งเขากินเผ็ดมากไม่ได้ รสชาติที่ขายดีอาจารย์ปุ๋ยทายดีรสอะไร
ต้มยำกุ้ง
บางประเทศใช่ต้มยำกุ้ง
มาม่าหมูสับ
บางประเทศใช่หมูสับ
ครับ
แต่ตลาดหนึ่งซึ่งเราไป create need ก็คือยุโรปขายดีสุดคือรสไก่
ครับ
เวลา create need ที่เราพูดถึงนะ
ครับ
คือตอนที่เราไปขายมาม่าแรกๆเนี่ย ก็คือเทน้ำร้อนปิดฝา
อ่าใช่
คนฝรั่งตื่นเต้นกันมากเลย เพราะว่าปกติเวลาอาหารฝรั่งโอ้ต้องรอเป็นชั่วโมงกว่าจะ
อืม
cook กว่าจะอะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นมาม่า instant noodle เทน้ำร้อนปิดฝา
อืม
ก็โอเค
คนไทยนี่คุ้นชินมาก
พอเราสร้างให้ educate ก็คือสอนคนให้กินแบบนี้แล้วเนี่ยเสร็จเราจะสร้างตลาดให้มันเพิ่มขึ้นยังไง
ครับ อืม
จับบีบใส่เครื่องปรุงเขย่า
อันนี้อะไรเมืองไทยหรือที่นอน
สอนกิน ที่นู่นที่ยุโรปค่ะ
อ๋อนี่ที่ผมกินแต่เด็กๆนี่
เออ
คนเขากินกันหมดทั่วโลก
ค่ะตอนนี้ที่ยุโรปก็บีบเขย่าแล้วก็กินจนยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ฟินแลนด์นะคะ
ครับครับ
เขาก็โชว์ใน TikTok เขาเพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเขาเอามาม่าบีบเสร็จเอาเครื่องปรุงต้มยำใส่มายองเนส
อ่า
แล้วก็ dip แล้วก็บอก you รู้ไหมเนี่ยอร่อยมากเลย นี่เขาสอนก็เลยเปลี่ยนวิธีการขายคือเราเรียกว่าวิธีการกินอะแทนที่จะเทน้ำร้อนปิดฝามันสะดวกอย่างเดียวก็ทานเป็น
โอ้โห ครับ อ่า ครับ
snack ได้
ก็ทำก็ได้
แล้วถ้าหิวมากๆก็ใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักแล้วก็ต้มทานได้ค่ะ
ครับพี่พจนานะมี keyword เนาะที่คุยกับพี่เนาะก็มีเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
serve need และตะกี้ที่พูดนี่น่าจะเป็น
จบนี้
create need
เกรดนี้
นะอ่ะถ้าท่านผู้ฟังกำลังงงอยู่นะฮะ
ใช่
serve need คืออะไร create need คืออะไร
ค่ะ
ผมว่า serve need ที่มาม่าทำก็คือเรียกว่าให้ตอบสนองนะความต้องการของตลาดนะใครที่สนใจอยากจะกินมาม่าติดใจก็เรียกว่า
ค่ะ อือฮึ
serve need create need ก็คือตะแกะผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีเนาะเพราะว่าใครจะไปรู้ว่ามาม่าเนี่ยก็มาขยำได้นะแต่จริงๆคนไทยรู้เนาะและนี่ก็ทำให้ฝรั่งก็มี
ค่ะ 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 ค่ะ
need มากขึ้นก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น
อือฮึ ใช่ค่ะ
พี่พจนาครับตะกี้ที่พี่บอกผมว่ามีคนเดินเข้ามาที่บูธแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าราคาของมาม่าของ you อะแพงกว่าบูธอื่นไม่ต้องคุยกันทำไมพี่ตอบเขาว่าเราไม่ได้ขายบะหมี่เราขาย
ค่ะ
Thai dish ครับ
ก็มาม่าเราขาย Thai dish ไง main หลักของเราที่ขายดีทั่วโลกก็ต้มยำกุ้ง
เออ ครับ
นะคะ แล้วที่เขายอมซื้อเนี่ยเพราะจับเขานั่งแล้วก็ชงบะหมี่ให้เขากิน
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็อธิบายว่าไอ้ตัวน้ำพริกเผาที่เราใส่ไปในซองเนี่ย
อืม ครับ
เราเอา herb หรือพวกตะไคร้ใบมะกรูดพริก
โอ้
กุ้งแห้ง ต้มแล้วก็บดแล้วก็มาใส่ในซองเนี้ย
โอ
คือมันเป็น
้
ingredient ซึ่งเป็นของไทยๆ
โอ้
ซึ่งเชื่อมั่นว่าคู่แข่งไม่ได้ทำได้แบบนี้
อ่านี่คือลักษณะเด่น
ใช่ เลยทำให้เวลาในต่างประเทศนะคะ
ครับ
ถ้าคนอยากกินต้มยำกุ้งเนี่ยเขาต้องหยิบมาม่าต้มยำกุ้ง
ครับ เออจริงๆอันหนึงที่ผมเคยได้ยินมานะว่าคนต่างประเทศเนี่ยที่จะมี
ค่ะ ค่ะ
experience กับอาหารไทยเนี่ยเขาต้องกินต้มยำกุ้งอันนี้ใช่เลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะอันนี้มันคือซอฟต์พาวเวอร์นะครับพี่ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่ขยายไปทั่วโลก
อือฮึ แล้วในต่างประเทศมาม่าเนี่ยไม่ใช่ขายแค่ต้มยำกุ้งนะคะ
ครับ เออ
เราก็ออกก๋วยเตี๋ยวเรือ เราออกพะแนง
อ๋อ ครับ
เราออกอาหารไทยอันอื่น อย่างเรามีข้าว Handy Rice ก็คือข้าวผัดประเทศไทยไม่ได้มีขายนะ
ครับ
จะเป็นรสแกงเขียวหวาน เป็นรสชาติไทยหมดเลยแกงเขียวหวาน
อ๋อ
แกงแดง แกงเหลือง
รสชาตินะครับนะต้องกลับมาถามเรื่องรสชาติแต่ละประเทศเนี่ยอันนี้อยากรู้จริงๆเลยอยากให้พี่พจนาเล่าให้
ค่ะ
ผู้ฟังนิดนึงว่าทั่วโลกเลยเนาะผมเชื่อว่ามันมี taste ของการกินไม่เหมือนกันเรียกว่าจะกินบะหมี่ก็ได้ไม่เหมือนกันทีนี้เราดีไซน์ยังไงครับว่าต้องปรับสูตรไหมหรือว่าเป็นแค่
ค่ะ อือฮึ
one taste แล้วก็ขายทั่วโลกเลย
One Taste ขายทั่วโลก
โอ้
เพราะว่ามาม่าเราเนี่ยเวลาไปขายประเทศไหนเช่นรสต้มย
ครับ อืม
รสหมูสับรสไก่เอา
ครับ
main หลักก่อนนะคะ ไม่ว่าจะซื้อที่ประเทศไหนรสชาติเหมือนกันหมด
ครับ อื
แต่อาจจะมีความต่างนิดนึงคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้มาม่าเนี่ยจะมาบอกว่ารสชาติไม่เหมือน
ม ครับ นั่นแน่
อาจจะต่างนิดนึงเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่พูดอะค่ะว่า
ครับ
regulation ในการเข้าแต่ละประเทศไม่เหมือน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นบางประเทศเราต้องดึง ingredient บางตัวออก มันก็จะทำให้รสเพี้ยนไปนิดนึงแต่เราพยายามจะทำให้มันเหมือน
อ๋อ
คนที่เป็นลูกค้าเราที่แบบรักมาม่ามาก เวลากินเขาจะ
อา
detect ได้นิดนึง main หลักก็จะมีรสชาติพวกนั้น
ครับ
ส่วนบางประเทศเนี่ยเราก็จะมีปรับเช่น เรามีโรงงานที่ประเทศบังคลาเทศ
ครับ
เขาไม่ทานบะหมี่เป็นซุป
อืม
เราก็ต้องไปปรับสูตรให้เป็นแห้ง
เอ๊ะอย่างนี้ถามนิดนึงอย่างบอกมาม่าหมูสับโทษนะฮะบางประเทศนี่ไม่ทานหมูเราก็
ค่ะ ก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
<laughs> ไม่ขายค่ะ
มันมี insight อะไรไหมฮะที่เป็นเรื่องสนุกสนุกก็ได้แชร์กับพวกเราหน่อยฮะว่าประเทศไหนมีลักษณะชอบอะไรเพราะผมก็เดาเนาะคนไทยถ้าผมเดาก็น่าจะเป็นมาม่าหมูสับกับต้มยำกุ้งพี่พจนาลองแชร์หน่อยได้ไหมฮะมีประเทศไหนที่มันเป็นเคสที่แบบเฮ้ยประเทศนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาชอบรสชาติอย่างนี้
อืมอืม ค่ะ โอเค อืม ถ้าพูดถึงประเทศต้มยำกุ้งกับหมูสับก็จะเป็นประเทศที่ถ้าขายดีนะคะ จะเป็นประเทศที่คนเอเชียอยู่เยอะแต่อย่างที่เมื่อสักครู่พูดก็คือถ้าเป็นยุโรปก็จะเป็นรสไก่
ครับ อ๋อ ครับ พี่พจนาครับการขยายธุรกิจเนี่ยผมเชื่อว่าเราคงไปคนเดียวไม่ได้เพราะว่าผมว่าทุกวันนี้นะเวลาทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องการขยายน่านน้ำขยายธุรกิจไปต่างประเทศอย่างเคสมาม่านี่ชัดเลยก็อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าคู่ค้าหรือพวก
ค่ะ ค่ะ
partner หรือเป็นตัวแทนของเรามีความสำคัญแค่ไหนฮะในการขยายธุรกิจ
อือฮึ อือฮึสำคัญที่สุดเลย
อ๋อ
นอกจากสินค้าเราดีแล้วนะ
ครับ
คู่ค้าเราต้องดีด้วย
อ๋อ
นะคะ คืออย่างเช่นคู่ค้าเราเนี่ยเราเรียก importer หรือเป็น distributor
ครับครับ
ปกติเขา handle สินค้าประมาณ ถ้าบริษัทเล็กๆก็ 2,000 item
2,000 item
พัน 2,000บริษัทใหญ่ก็หมื่นสองหมื่น
ต่อรายแปลว่าเขาดูแลหลากหลาย
item ใช่ใช่ ถ้าเรามีสัมพันธไมตรีที่ดีกับเขาเนี่ย
ครับ
แล้วเราสามารถทำให้มาม่าเป็นหนึ่งใน10ก็แล้วกันอย่า1ใน3เลยเขามี20,000 item แค่1ใน10เนี่ย
ครับ
แล้วก็จะ concentrate
อื
แล้วก็จะช่วยเราในการโปรโมทหรือ
ม
build brand เพราะว่าในการทำต่างประเทศนะ
ครับ
ส่วนตัวพี่ไม่เชื่อว่าของถูกจะขายได้ดีไม่เชื่อ
ว่าไม่เกี่ยว
ต้อง build brand ให้เขาไปอยู่ในใจเขาได้อะ
ครับ
อันนั้นแหละ
นี่ทำยังไงฮะให้เราไปอยู่ใน top 10 เนาะเขาเรียก top of mind เนาะในใจเขาอยากจะขายเพราะว่าเขามี
ค่ะ
Product เยอะเนาะเขาไม่ต้องขายมาม่าก็ได้เขาขายอย่างอื่นก็ได้พี่พจนาทำยังไงให้เราไปติดใน
อือฮึ ค่ะ
top 10 เนาะ
ความ sincere
อ๋อความ sincere ความจริงใจ
ความจริงใจเลย
ครับ
สินค้าเราคุณภาพดีอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ ความจริงใจ service คือการให้บริการไม่ใช่เขาเขียนอีเมลมาเขาต้องมาตามอ่ะแล้วก็เราก็ช่วยเขาแก้ปัญหาเวลาเขามีปัญหา
ครับ ไม่ต้องตามคือเรื่อง service เราดี
service ดี สินค้าดี
good product ด้วยสินค้าดี
ค่ะแล้วก็เวลาที่เขาสั่งมาเรา
ครับ
on time
ครับ
จนเขา trust หรือเขาไว้ใจเราโดยเฉพาะยิ่งตอนช่วงโควิดนะคะพอมีโควิดปุ๊บเรารู้ว่าแถบเอเชียเรามีโควิดใช่ไหมคะสิ่งแรกที่ทำคืออธิบายเขาฟังเลยว่าไอ้โควิดคืออะไรอยู่ต้องดูแลตัวเองยังไง
โอ้ครบ ครับ อ๋อ communicate สื่อสาร
คือเราเหมือนกับมี empathy กับเขาอะใช่ไหมคะเราก็
ครับ
inform เขาก่อนเลยว่ามันเป็นยังไง
อืม
แล้วก็บอกเขาเลยว่าสินค้าจากประเทศไทยเรานะ หรือจากโรงงานเราเนี่ยเรามีวิธีการดูแลแบบไหนให้ทั้งคนเรากับสินค้าเราเนี่ยปลอดโควิด
ครับ
พอช่วงที่ เขาล็อกดาวน์กันเยอะๆเขาหาหน้ากากไม่ได้เนี่ย
ครับครับ อืม
เราก็เย็บหน้ากากผ้าส่งให้หน้ากากที่เป็นหน้ากากอนามัยเนี่ยส่งออกไม่ได้ตอนนั้น
ครับครับครับ
เขียนไปถามว่า you มีประเด็นปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยอยากให้เราช่วยอะไรไหมบางเจ้าก็บอกว่าเออช่วงนี้อาจจะขอยืด
น่าสนใจ ครับ
credit term นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วงนั้นให้ค่ะ
ให้ไหม โอ้นี่ หลังจบโควิด partner พวกนี้ยอดขายขึ้น
อือฮึ รักเรามากเลยจริง
ครับ
ๆ ช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ใครบอกว่าไม่ดีนะ แต่ถ้าถามที่บริษัทดีนะคะเพราะว่าอันที่หนึ่งปกติพนักงานในทีมเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เพราะเขาบินกันเยอะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ช่วงนั้นมาอยู่รวมกันเรา
อ่ะไม่ต้องไปนอกประเทศได้มาเจอกันครับ
ใช่เราก็มีการสื่อสารกันเยอะขึ้น แล้วก็มีการ retrain ไอ้เรื่อง knowledge อะไรพวกนี้
อืม
แล้วอันที่สองคือกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็โดนล็อกดาวน์ใช่ไหมคะ
ครับ
เราใช้วิธีประชุมออนไลน์เนี่ยตอนนั้นใช้ซูมอะค่ะประชุมออนไลน์นี่แบบบ่อยกว่าที่ไม่มีcrisis ซะด้วยซ้ำแล้วยอดขายก็ขึ้น
อืม ครับ
จนเจ้านายบอกว่าถ้าไม่ได้เดินทางยอดขายยังขึ้นแบบนี้
ไม่ต้องเดินทาง
ไม่ต้องเดินทางหมดโควิดก็เลิกเดินทางกันเลย
<laughs> ดีทำไมเป็น top of mind อ่ะพี่
ค่ะเวลาใครนะมาเป็นลูกค้าหรือมาติดต่อแล้วซื้อมาม่าเนี่ยเราจะนับเขาเป็นมาม่า
ครับ
family เขาจะ feel ได้เลย
อ๋อนี่เป็น secret ใช่ไหม
Secret เลย
นิยามยังไงฮะคำว่าเป็นมาม่า Family อ่ะพี่
เหมือนกับเวลาเรามีญาติอะแล้วญาติเราถ้าเกิดติดปัญหามีอะไรเนี่ยเราช่วย แล้วมันทำให้เวลาเรามีปัญหาอย่างซื้อขายของเนี่ยบางทีก็จะมีปัญหาบ้างเขาก็ช่วยเราเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วเราก็จะร่วมมือกัน
ครับ
เพื่อการเติบโต
ครับ
เขาจะรู้ว่ามาม่าจะไม่ทิ้งเขา
จริงๆเรื่องนี้ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนสมัยก่อนทำและประสบความสำเร็จถามจริงๆฮะทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม
ค่ะ ค่ะ ยังใช้ได้อยู่เป็นมาม่า family ที่เดินทางไปเจอนะ บางคนบอกว่าอุ้ยทำไมเดินทางต่างประเทศไม่เหนื่อยเหรอ
เออ ใช่
เหมือนไปเยี่ยมญาติอะ
อ๋อพี่มองอย่างนั้นใช่เพราะว่าตะกี้ผมมองว่า
สนุก ค่ะ
Secret ส่วนหนึ่งหรือความลับส่วนหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
dealer ทั่วโลกที่ยังขายมาม่าอยู่อาจจะเกิดจาก
ค่ะ
relation ของพี่พจนาเองกับผู้บริหารที่ขยันไปเยี่ยมเขาอันนี้เกี่ยวไหมฮะการไปเยี่ยมไปเจอกันไปพูดคุยกันเจอกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็มีส่วนช่วย
แล้วเวลามีอะไรก็
ยกหูคุยกันอีเมลคุยกัน
ใช่ก็บอกเอ้ย you ต้องการอะไร you ติดปัญหาอะไร I ก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้น่าสนใจมากครับมีตัวอย่างของ
อะไรเงี้ย ค่ะ
partner นะในประเทศไหนไหมฮะที่อยู่กันยาวๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการมี
ค่ะ
loyalty
ฟินแลนด์
ฟินแลนด์เหรอฮะเป็นยังไงฮะฟินแลนด์
ตอนนี้น่าจะ 30 กว่าปีแล้ว
โอ
ค่ะเป็นเคสที่เวลาพูดก็ต้องพูดถึงเขานะต้องชื่นชมเขามากคือเขาเป็นเด็กตอนนั้นก็จบปริญญาตรีใช่ไหมคะจบมาก็ยังไม่ได้ทำงานหรือยังไงไม่รู้เขามาเที่ยวประเทศไทยอะค่ะ
้ ครับครับ อืม ครับ
แล้วเขามากินมาม่าแล้วเขาชอบ
อือหือ
แล้วเขาก็เลยขอมาเป็น agent
อ่ะ
ตอนนั้นฟินแลนด์อยู่ไหนวะ ฟินแลนด์ประเทศไหนนะอะไรอย่างเงี้ยก็เรายังไม่เคยขายเข้าฟินแลนด์ก็เลยขายให้เขาแล้วเขาก็เริ่มจาก1ตู้เป็น2ตู้
<laughs> เออ โอ้
เป็น4ตู้เป็น8ตู้คือขึ้นแบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ทำชงชิมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ทุกวันนี้ยังเป็น
ตอนนี้ไม่ต้องชงชิมแล้วตอนนี้โอ้เคแล้วก็
โอ เป็น dealer กันอยู่
เป็น dealer กันอยู่แล้วก็ยอดขายก็เพิ่มขึ้นตลอดเวลา
เอ๊ะแล้วเคสที่ออสเตรเลียล่ะฮะที่ตะกี้เล่า
เคสที่ออสเตรเลียเนี่ยก็คือว่าตอนที่เขามาจากประเทศเวียดนามประเทศลาวประเทศอะไรพวกนี้ก่อนที่เขาจะไปประเทศที่3เนี่ยเขาต้องมาแวะใช่ไหมคะแล้วเขาก็ได้ชิมมาม่าแล้วก็ชอบเคสนี้ก็คือพอเขาไปอยู่ออสเตรเลียพอเขาตั้งตัวได้
เป็นใคร ครับ อ๋อเขาอพยพไป
เขาก็เปิดบริษัท import สินค้าไปขาย
อื
ก็ขายโอเคอะแล้วพอหลังจากที่เขาเติบโตเขาก็มีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพิ่งทราบว่าลูกเขาโตด้วยมาม่า
ม ครับ ครับ
กินมาม่าทุกวันเลย แล้วภรรยาเขาตอนท้องเนี่ยแพ้ท้องกินมาม่า
ครับ กินมาม่า
แล้วพอลูกเขากลับมาบริหารงานที่บริษัทแบรนด์แรกที่เขาคิดถึงคือมาม่าแล้วเขาก็ทำโปรโมท้
ครับ โอ นะ
แล้วเขาก็เอาสินค้ามาม่าเนี่ยแทนที่จะขายแค่ตลาดเอเชียค่ะ
ครับ
ที่แบบ serve need เนี่ยเขาไป create need ขายในตลาด Caucasian
ครับ เออ ครับครับครับ
ตอนนี้มาม่าก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่นะ
นะเป็น top of mind เนาะ
ค่ะในออสเตรเลีย พอเรามี relationship ที่ดีที่เมื่อกี้อาจารย์ปุ๋ยถามก็ทำให้เราเป็น1ใน3 เขาจะมาคุยเรื่อง
เออ ครับ
marketing มาอะไรพวกนี้
ครับครับถ้าจะทวนนะฮะที่พี่พจนาเล่าให้ผมแล้วก็ท่านผู้ฟังในรายการฟังนะฮะก็ผมว่าการทำ
ค่ะ ค่ะ
partner ที่ดีเนาะผมว่ามาจากเขาเรียกว่า
ค่ะ
relation หรือความสัมพันธ์ ซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีในสูตรนะฮะแบบฉบับของคุณพจนาก็คือ1
ค่ะ
sincere อันนี้สำคัญมากเนาะ
ค่ะ
sincere คือจริงใจ
อือฮึ
empathize ก็คือเห็นอกเห็นใจในช่วงที่มีโควิดยืดเครดิตได้ยืดเครดิตนะส่งขวัญกำลังใจไปให้
ค่ะ
service เมื่อกี้ชอบมากนะแล้วผมคุยกับพี่พจนาหลายรอบแล้วเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
service อันนี้ถึงแน่นอน
อือฮึ
นะต้องดูแลตอบอีเมลไม่หายไปมีอะไรสื่อสารชัดเจนแล้วก็อีกข้อหนึ่งสำคัญมากนะ
ค่ะ สื่อสารค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็นไม้เด็ดมาตลอดหลายสิบปีก็คือ good quality คุณภาพสินค้าดี ซึ่งเดี๋ยว episode หน้านะครับ ก็อยากจะขอคุยกับพี่พจนาต่อนะครับ
ค่ะ
ว่าไอ้ good quality เนี่ยมันมีที่ไปที่มายังไง
ค่ะ
และที่สำคัญด้วยว่าเอาตรงคือราคาของมาม่าเนี่ยผมเห็นราคาเนี่ยมาหลายปีแล้วนะฮะก็ไม่ขึ้นก๋วยเตี๋ยวจะขึ้นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็ขึ้นไปแต่มาม่าก็ไม่ค่อยขึ้นราคาเท่าไหร่ก็มาดูนะฮะเทคนิคอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวพบกันใน
ค่ะ
EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะฮะพี่พจนาขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ